หลังจากที่พระเอกนั้นก็สามารถที่จะเอาชนะมือสังหารนะครับระดับจักรพรรดิมาได้สำเร็จและจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่พวกตัวโกงใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกมันเนี่ยนะครับผมก็กำลังคุยกันนะครับว่าการที่จะกำจัดไอ้เจ้าซูชิงหยุนทิ้งเนี่ยมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแบบที่พวกเราได้คิดเอาไว้นั่นแหละและปรมาจารย์ระดับจักรพรรดิต่างก็ได้ถูกสังหารกันจนหมดและตายไปกันจนเกลี้ยงแล้วและทันใดนั่นเองซือหมาเฟยฟานเนี่ยนะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเลยนะครับผมว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนมันนั้นก็ได้เป็นแฟนกับแม่นางหลิวเซียงอีกด้วยและหลิวเซียงเองนางเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของจักรพรรดิน้ำแข็งและถ้าหากว่าเจ้านะที่ได้ทำการส่งมือสังหารไปฆ่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนเนี่ยแล้วเจ้าไม่กลัวหรือยังไงกันเล่าว่ามันนั้นก็จะเป็นการทำให้ท่านจักรพรรดิน้ำแข็งลูกศิษย์ของแม่นางหลิวเซียงนั้นย่อมเกิดความขุ่นเคืองขึ้นและไม่สบายใจแก่เรื่องนี้และข้าเองก็คิดว่านางก็คงจะไม่ทำการปล่อยเจ้าไปอย่างง่ายๆแน่นอนเพราะวิธีที่เจ้าได้ใช้นั้นมันเนี่ยก็ช่างเป็นวิธีที่ไม่รอบคอบเป็นอย่างมากซะจริงและเจ้าเนี่ยก็จะทำให้ท่านจักรพรรดิแห่งทองคำพ่อของเจ้านั้นเขานั้นก็จะต้องมาผิดหวังในตัวของเจ้าอย่างนั้นหรอซึ่งตัวโกงอีกคนหนึ่งเขานะครับผมจึงได้ตอบกลับมาอีกว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนเนี่ยมันนั้นก็เป็นคนที่ร้ายกาจไม่เบาและถึงแม้ว่ามันนั้นก็จะมีระดับพลังอยู่แค่ขั้นหยินหยางก็ตามนั้นนะแต่ด้วยความฉลาดและทักษะการต่อสู้ของมันเนี่ยพวกเราก็จะไม่สามารถประมาทมันผู้นั้นได้เป็นอันขาดเลยและปรมาจารย์วู่หวงจริงที่เป็นคนระดับจักรพรรดินั้นก็ถึงกับถูกมันฆ่าตายไปแล้วและซือหมาเฟยฟานเขานั้นก็ได้บอกก่อนที่เขานั้นจะออกไปนั่นเองนะครับว่าถ้าหากว่าเจ้านั้นก็ต้องการที่จะยึดแผนนี้เพื่อเป็นแผนการหลักของเจ้าแล้วล่ะก็เจ้านั้นก็จงอย่าทำพลาดอีกเป็นครั้งที่สองเป็นเด็ดขาดและเจ้าก็จงทำการส่งคนไปฆ่าสังหารมันผู้นั้นเสียและก็จงทำลายทะเลปราณของมันทิ้งไปด้วยล่ะเพื่อทำให้มันนั้นได้หลุดพ้นออกจากการเป็นตำแหน่งผู้นำของเกาะเทียนกงโดยด่วนด้วยเพราะที่เกาะแห่งนั้นมันก็เป็นเกาะที่มีช่างฝีมือมากมายพร้อมกับพวกทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าและมีค่าเป็นอย่างมากและข้าเองก็ยังคงได้ยินข่าวลือมาเกี่ยวกับเรื่องสายลมทองคำในตำนานอีกด้วยนะนะว่ามันนั้นก็มีอยู่ที่นั่นเยอะมากๆและถ้าหากว่าเจ้าทำผิดพลาดอีกในครั้งนี้แล้วล่ะก็เจ้านั้นก็อาจจะได้หลักฐานที่มีมากเพียงพอที่จะสามารถสาวมาถึงตัว ของเจ้าได้ยังไงล่ะและข้าเนี่ยก็ไม่ใช่คนแบบเดียวกับเจ้าหรอกนะเพราะถ้าเป็นข้าผู้นี้ข้าก็จะไม่ทำอะไรเช่นนั้นแน่และมันก็จะต้องตายภายในไม่ช้าก็เร็วอยู่ดีและจงรอดูให้ดีล่ะเพราะข้านั้นก็ได้ทำการจัดเตรียมเรื่องทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวโกงเนี่ยนะครับผมมันก็ได้ทำการหยิบดาบขึ้นมาแล้วก็ได้พูดไปอีกนะครับว่าไอ้เจ้าซูชิงหยุนมันเนี่ยก็จะต้องตายด้วยสองมือของข้าผู้นี้เองและจากนั้นนะครับฉากต่อมากูเหมิงที่ก็กำลังเข้ารับการฝึกวิชากับพระเอกของเราอยู่นั่นเองและกูเหมิงก็เลยได้มาเจอกับผู้ถือครองดาบวิญญาณราชันคนก่อนคนเดียวกับที่พระเอกนั้นได้เคยเจอกับเขามาก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็ถึงได้บอกไปเลยนะครับว่าการฝึกฝนวิชาของกูเหมิงมันนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดีเป็นอย่างมากเลยและข้าเนี่ยก็จะไม่ทำการไปรบกวนเขาจะดีกว่าและต่อมานะครับกูเหมิงเขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่ามีเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ข้านั้นสามารถใช้วิชาที่มีระดับที่เหนือกว่านี้ได้นะนะซึ่งจากนั้นกูเหมิงเนี่ยก็ได้ออกมาเพื่อทำการกล่าวขอบคุณให้กับพระเอกที่โลกภายนอกนิมิตนั่นเองซึ่งพระเอกนะครับจึงตอบว่านี่มันก็เป็นระยะเวลาถึงสามวันสามคืนเลยทีเดียวและในที่สุดเจ้าเนี่ยก็ตื่นขึ้นแล้วอย่างนั้นหรอและเจ้ากับข้านั้นนะก็เป็นพี่น้องกันแล้วเพราะฉะนั้นเจ้าเองเนี่ยก็ไม่ต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนต่อข้าผู้นี้ให้มันมากนักก็ได้และด้วยวิธีที่ข้าได้ให้เจ้าไปเจ้าก็จงทำการตั้งใจฝึกฝนเคล็ดวิชาอย่างเคร่งครัดด้วยล่ะแล้วสักวันหนึ่งเจ้าเนี่ยก็จะได้เป็นจักรพรรดิแห่งดาบเต๋าที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนเลยซึ่งกูเหมิงนะครับเขาก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่มีพระเอกเป็นอาจารย์นั่นเองและจากนั้นกูเหมิงเขาก็เลยได้บอกต่อไปอีกว่าต่อจากนี้ไปขอแค่พระเอกทำการสั่งมาและไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะยอมทำตามทั้งหมดซึ่งพระเอกนั้นจึงตอบว่าข้าขอขอบใจเจ้ามากแต่ทว่าก่อนอื่นเลยเจ้าก็จงอย่าลืมไปด้วยล่ะว่าเจ้าเองนั้นก็มีศึกใหญ่ที่กำลังรอเจ้าอยู่น่ะเพราะว่าเจ้าเองก็จะต้องไปทำการต่อสู้กับพวกหลานของเจ้าจักรพรรดิถึงห้าคนด้วยกันเลยทีเดียวเพื่อที่ตัวเจ้านั้นก็จะได้นำรางวัลชนะเลิศกลับมาฝากให้กับพวกเรายังไงล่ะซึ่งกูเหมิงก็บอกไปนะครับว่าอย่าห่วงเลยอาจารย์ตัวระดับพลังของข้าในตอนนี้เนี่ยข้าจะไม่มีทางพ่ายแพ้ให้กับพวกมันได้เป็นอันขาดซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้ตอบไปเลยว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็ย่อมดีและนี่แหละที่มันก็เป็นสิ่งที่ข้าต้องการมาโดยตลอดข้าต้องการที่จะเห็นความเย่อหยิ่งและความทะนงตนของเจ้าเพราะว่ามันนั้นก็จะสามารถแสดงได้ถึงระดับความมั่นใจของเจ้ายังไงล่ะและเจ้าก็จงตามข้ามาเพื่อกลับไปยังที่สำนักจิวเซียวของพวกเราด้วยล่ะและในขณะที่ทั้งสองคนนั้นก็กำลังเดินทางอยู่นะครับและจากนั้นมันก็ได้มีชายคนหนึ่งที่เขานั้นก็กำลังแอบมองทั้งสองคนอยู่นั่นเองและเขาก็ได้ยิ้มออกมา ซึ่งพระเอกของเรานั้นก็สามารถรับรู้ได้ในทันที แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร และพระเอกนั้นเขาก็จึงบอกกับหลิวเซียงไปอีกว่า เจ้าก็จงทำใจให้สงบเสียเถอะ เพราะเมื่อวันประลองได้มาถึงข้าเนี่ยก็มั่นใจนะ ว่ากู่เหมิงของพวกเรา นั่นก็จะต้องเป็นฝ่ายที่สามารถเอาชนะไอ้เจ้าพวกนั้นทั้งห้าคนได้อย่างแน่นอน และทันใดนั่นเอง จู่ๆนะครับผมมันก็ได้มีคนเข้ามา ซึ่งชายแปลกหน้าคนนี้ เขาก็ได้พูดขึ้นมาเลยนะครับ ว่าใครกันที่มีนามว่าซูชิงหยุนอย่างนั้นหรอ และจากนั้นพระเอกของเรา เขาก็ได้เดินนำหน้ามาอย่างหล่อ เพราะเป็นอาจารย์และหัวหน้าทีมทั้งที เขาก็ต้องทำการแสดงให้ลูกศิษย์ได้เห็น ถึงความน่าเกรงขามของพระเอก และพระเอกนั้นก็จึงบอกไปว่าข้าเองที่มีนามว่าซูชิงหยุน และเจ้ามีอะไรกันอย่างนั้นหรือ และชายคนนี้นะครับผม เขาก็มายังที่แห่งนี้ ก็เพื่อมารายงานไปนั่นเองอีกว่า จากการที่ข้าทำการตรวจสอบ ทีมของพระเอกไปเรียบร้อยแล้ว และนี่มันก็เป็นระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดถึงสองปีเต็ม ที่พระเอกนั้นก็ได้มาเข้าร่วมกับสำนักจิวเซียวแห่งนี้ แต่ทว่าพระเอกนั้นก็กลับไม่เคยที่จะลงนาม เพื่อเข้าร่วมศึกการประลองตงเทียนเลย และเรื่องแบบนี้นั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งทันใดนั้นนะครับหลิวเซียง นางก็จึงได้พูดปกป้องพระเอกไปเลย ว่าทีมของพวกเรานั้นก็มีแต่สุดยอดอัจฉริยะ และนั่นจึงทำให้ท่านพี่ นั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ลงแข่งขันเลย ซึ่งชายคนนี้เขานะครับผมก็จึงได้ตอบว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะหรอ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่หวาดกลัวที่จะลงแข่งขันใช่หรือไม่ล่ะ และถ้าหากว่าเจ้ากลัวมากนักเนี่ยข้าก็มายังที่นี่เพื่อมาทำการประกาศอย่างเป็นทางการยังไงล่ะ ว่าต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะต้องถูกปลดออกจากการเป็นศิษย์ของสำนักแห่งนี้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย และก็จงไสหัวออกไปจากสำนักของพวกเราซะตอนนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับผม มันก็ดูเหมือนกับเรากับว่า มันก็จะมีใครบางคนที่ต้องการที่จะกำจัดพระเอกให้พ้นทางไปนั่นเอง เพื่อที่พวกมันนั้นก็จะได้ไปเข้าถึงตัวของหลิวเซียงได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลิวเซียงนั้นก็พยายามที่จะปกป้องพระเอกไป แต่พระเอกนั้นก็ได้บอกไปว่าถ้ากฎของสำนักแห่งนี้ มันนั้นก็เป็นเช่นนั้นจริง ข้าเนี่ยจะออกไปด้วยก็ได้ และพระเอกนั้นก็ได้บอกกับหลิวเซียงไปอีกเลยนะครับว่าหลิวเซียง เจ้านั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องข้าหรอก เพราะว่าข้าเนี่ยก็จะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน เจ้าเด็กโง่เอ๋ย และเจ้าก็จงอย่าลืมเสียเราว่าข้ามายังโลกนี้เพื่อใครกันอย่างนั้นหรือข้ามาที่นี่ก็เพื่อตามหาตัวของเจ้าไม่ใช่หรือยังไง หลังจากที่ศึกการต่อสู้กับเจ้าวังเยือกแข็งนั้นมันก็ได้จบลงไปแล้วและมันก็เป็นข้าเองที่เต็มใจที่จะมาที่นี่เพื่อมาเข้าร่วมกับที่สำนักจิวเซียวแห่งนี้และเพื่อที่จะมาเห็นรอยยิ้มของเจ้าอีกครั้งและข้านะก็ไม่ได้มาเพื่อเห็นเจ้าร้องไห้แม้แต่น้อยซึ่งหลิวเซียงนะครับนางก็ได้บอกว่าข้านะก็รู้ดีท่านพี่แต่ถ้าหากว่าความรักของพวกเรานั้นมันเป็นนิรันดร์จริงๆแล้วก็แล้วทำไมพวกเราก็ถึงต้องแยกจากกันอย่างนั้นหรอซึ่งตัวโกงเนี่ยมันก็ได้บอกต่อเลยนะครับว่าไม่ต้องทำการหล่ำลาให้มันมากนักล่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นการเสียเวลาและเจ้าเองก็จงรีบๆใส่หัวออกไปได้แล้วละและจากนั้นนะครับตัวโกงมันก็ทำการเดินพาพระเอกเพื่อออกไปส่งที่ด้านนอกสำนักและมันก็ได้มีหลิวเซียงที่มาพร้อมกับกูเหมิงที่ได้มาส่งพระเอกของเราด้วยซึ่งผู้คนนะครับพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันหัวเราะเยาะพระเอกเพราะพวกเขาเนี่ยก็ได้มองนะครับว่าพระเอกของเรานั้นก็เป็นเพียงแค่คนขี้ขลาดที่ไม่กล้าที่จะลงแข่งขันจนกระทั่งพระเอกต้องถูกขับไล่ออกจากสำนักซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้บอกกับทั้งสองคนนี้ไปนั่นเองนะครับว่าพวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ยไม่ต้องตามข้ามาก็ได้นะเพราะเดี๋ยวว่าพวกเจ้าก็จะถูกหัวเราะเยาะไปด้วยนั่นเองซึ่งหลิวเซียงนั้นจึงได้ตอบพระเอกไปว่าข้าก็จะอยู่เคียงข้างท่านพี่แบบตลอดไปเองและข้าก็ไม่เคยสนใจคำพูดของคนพวกนี้หรอกซึ่งกูเหมิงเขานะครับก็จึงได้บอกอีกเลยว่าถูกต้องแล้วละท่านอาจารย์เพราะข้าเองก็จะขอยืนอยู่ตรงนี้เพื่อท่านเสมอเลยยังไงล่ะซึ่งตัวโกงนะครับมันก็ได้คำออกมาและจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงของเหล่าผู้คนที่กำลังพูดคุยนินทาพระเอกของเราอยู่ว่าเขานั้นก็เป็นเพียงแค่ขยะของสำนักแห่งนี้และคนอย่างพระเอกเนี่ยอยู่ไปก็มีแต่จะทำให้สำนักของพวกเราแห่งนี้นั้นก็จะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งกูเหมิงนั้นก็ถึงกับของขึ้นเมื่อเขานะครับก็ได้ยินผู้คนพูดแบบนี้และเขาจึงได้บอกไปอีกว่าจงอย่ามาบังอาจดูถูกอาจารย์ของข้าจะดีกว่าไม่อย่างนั้นพวกเจ้าเนี่ยก็จะต้องเสียใจนะขอบอกและข้าก็จะทำการสังหารพวกเจ้าไปด้วยซะเลยซึ่งตัวโกงเนี่ยมันก็ได้พูดต่อนะครับผมว่าอ๋อข้าลืมบอกไปเลยเนื่องจากว่าซูชิงหยุนเจ้าเนี่ยก็ได้ถูกเนรเทศออกจากสำนักแห่งนี้แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าก็จะต้องทำการส่งมอบตราประจำทีมและก็ตราของสำนักมาให้กับข้าผู้นี้ด้วยยังไงล่ะเพราะเจ้านั้นก็เป็นคนที่ไม่คู่ควรกับพวกมันอีกต่อไปแล้วซึ่งหลิวเซียงนะครับก็เลยได้ตอบว่านี่มันก็จะต้องเป็นแผนสกปรกของพวกเจ้าแน่พวกเจ้าน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะมายึดตราของท่านพี่ไป และไอ้เจ้าพวกหลานของจักรพรรดิไม้ทั้งห้าคนเนี่ยพวกเขานั้นได้ทำการติดสินบนอะไรให้กับเจ้ากันจงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ซึ่งตัวโกงนะครับมันก็ได้พูดไปอีกเลยว่าดื้อดึงซะจริงนะและจงส่งมอบตราประจำสำนักมาให้กับข้าเดี๋ยวนี้และเจ้าก็รีบๆทำการไสหัวไปได้แล้วเพราะข้าจะไม่พูดอีกเป็นครั้งที่สามอย่างแน่นอนซึ่งพระเอกก็จึงได้ทำการส่งมอบตราไปให้กับมันพร้อมกับได้บอกไปนะครับว่าข้าเองก็หวังว่าสำนักจิวเซียวนั้นนะก็คงจะไม่มานั่งเสียใจภายหลังหรอกที่ได้กระทำการเช่นนี้ลงไปซึ่งไอ้ตัวโกงเมื่อมันได้ของมันเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยก็ถึงกับหัวเราะออกมาเลยพร้อมกับได้บอกไปอีกว่าสำนักแห่งนี้มันนั้นก็มีแต่พวกสุดยอดอัจฉริยะแล้วใครกันล่ะที่มันจะไปแคร์คนอย่างพระเอกอย่างนั้นหรือและถ้าหากว่าให้เปรียบเทียบเจ้าเนี่ยก็เป็นได้แค่หนูที่อาศัยอยู่ในสำนักก็เท่านั้นซึ่งเมื่อหลิวเซียงนางได้ฟังดังนั้นเนี่ยนะครับหลิวเซียงนั้นก็ถึงกับโกรธจัดและนางก็จึงได้ทำการซัดพลังน้ำแข็งขั้นสุดยอดออกมาซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นก็ต้องต่างพากันอึ้งอ้าปากค้างไปตามๆกันแต่พระเอกนั้นก็ได้บอกไปอีกว่าพอได้แล้วละหลิวเซียงจงอย่ากังวลใจไปเลยเพราะว่าข้าเนี่ยก็ยังเอาอยู่ซึ่งตัวโกงมันนะครับก็จึงได้พูดต่อว่าเห็นแก่ท่านจักรพรรดิน้ำแข็งหรอกนะและเรื่องเมื่อตะกี้ข้าก็จะถือซะเลยว่าข้าก็จะทำไปลืมๆไปก็แล้วกันแต่ถ้าหากว่าเจ้าก็บังอาจมาปล่อยพลังและทำเช่นนี้อีกละก็ข้าก็จะทำการลงโทษเจ้าไปด้วยอีกคนและต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้บอกให้ทั้งสองนั้นรีบกลับไปก่อนแต่ทั้งสองนะครับก็ยืนยันที่จะอยู่เป็นเพื่อนพระเอกต่อแต่ทว่าทันใดนั่นเองพวกตัวโกงทั้งห้าคนที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะและเป็นหลานของพวกจักรพรรดิและพวกเขานั้นก็ได้บุกมาถึงที่แห่งนี้พร้อมกับได้บอกไปอีกว่าข้านะไม่ให้เจ้าหนีไปแบบง่ายๆหรอกนะซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกกับพวกมันไปว่าคนอย่างพวกเจ้าจะไปทำอะไรได้อย่างนั้นหรอซึ่งที่พวกมันเนี่ยมายังที่แห่งนี้เนี่ยนะครับผมมันก็มาที่แห่งนี้ก็เพื่อบอกกับพระเอกของเราไปเลยนั่นเองว่าก่อนที่เจ้านั้นจะจากไปข้าก็คงจะต้องขอทำการยึดตราของกองทัพไปจากเจ้าด้วยเลยละกันเพราะพวกเราก็มาที่นี่ตามคำสั่งและในนามของกองทัพยังไงล่ะซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกไปเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าทางกองทัพพวกเขานั้นก็มีกฎที่เข้มงวดเป็นอย่างมากและพวกเขานั้นก็จะไม่มีวันยึดตราของกองทัพไปจากใครง่ายๆแน่และที่พวกเจ้านั้นทำการปลอมแปลงคำสั่งจากทางกองทัพเนี่ยนะต่อให้พวกเจ้านั้นก็จะเป็นถึงหลานของพวกจักรพรรดิแต่มันเนี่ยก็ยังคงถือว่า มีความผิดร้ายแรงอยู่ดีและพวกจักรพรรดินั้นพวกเขาก็คงที่จะไม่สามารถปกป้องพวกเจ้าได้อย่างแน่นอนและเฟยฟ้านะครับผมจึงตอบว่าอะไรกันล่ะนี่เจ้าเองก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ข้าผู้นี้พูดอย่างนั้นหรองั้นเจ้าก็จงดูซะให้เต็มตาเพราะว่านี่มันก็คือจดหมายรับรองจากทางกองทัพเองเลยยังไงล่ะแถมตราประทับสีแดงที่เจ้าได้เห็นอยู่ตรงนี้มันเนี่ยก็เป็นตราที่มีแค่ในกองทัพก็เท่านั้นและว่ายังไงล่ะทีนี้เจ้าก็จะทำการเถียงข้าต่อไปได้ยังไงกันอย่างนั้นหรือเจ้าน่ะจบเหแล้วและก็มาได้เพียงแค่นี้แหละไอ้เจ้าซูชิงหยุนเอ๋ยซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้คิดในใจไปนะครับว่าข้านั้นก็ได้ทำการต่อสู้กับพวกกองทัพปีศาจและก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำของกลุ่มทหารหมาป่าอีกด้วยและพวกเขานั้นก็มีความสำคัญมากยิ่งต่อเผ่ามนุษย์ของพวกเราและมันเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกกองทัพนั้นจะทำการปลดข้าผู้นี้ออกไปจากกองทัพนะนะและนี่มันก็เป็นเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยซึ่งพวกตัวโกงมันเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะใช้อำนาจต่างๆในการกดขี่ข่มเหงพระเอกของเราไปนั่นเองและก็ได้ทำการพูดจาเพื่อกดดันพระเอกไปอีกแบบต่างๆนานานะครับเพราะพวกมันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีอำนาจเป็นอย่างมากและพระเอกนั้นก็จึงได้เดินไปเพื่อบอกกับพวกมันไปอีกว่าและพวกเจ้าเองก็เตรียมตัวเตรียมใจด้วยล่ะที่จะรับผลของการกระทำของพวกเจ้าเอาไว้ด้วยและจากนั้นตัวโกงมันก็จึงได้บอกต่อเลยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ได้ดำเนินมาจนถึงขั้นนี้แล้วนะนะและข้าเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้านั้นยังถึงได้ทำการพูดจาที่มันไร้สาระเช่นนี้ออกมาอีกและเจ้าน่ะคิดจริงๆนะหรือว่าพวกเรานั้นได้ทำการกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเองซึ่งเมื่อพระเอกนั้นก็ได้อ่านข้อความทั้งหมดและพระเอกก็ทำการประกาศต่อพวกมันไปนะครับว่าคำสั่งของกองทัพนั้นมันก็ถือว่าเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้และบทเรียนในวันนี้ข้าก็หวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วและก็จงอย่าได้นำหลานของจักรพรรดิทั้งห้าคนนี้ไปเป็นเยี่ยงอย่างของพวกเจ้าเพราะพวกเขาเนี่ยต่างก็เป็นคนที่ไร้ซึ่งความรับผิดชอบที่ได้แต่พึ่งพาอาศัยเพียงแต่พลังอำนาจก็เท่านั้นและก็ใช้มันเพื่อการกลั่นแกล้งผู้คนบริสุทธิ์และพวกเขาเนี่ยก็มักที่จะทำตัวแบบก่อปัญหาไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกับพวกเด็กที่เอาแต่ใจยังไงล่ะซึ่งเมื่อพวกตัวโกงพวกมันได้ฟังดังนั้นพวกมันนะครับก็จึงได้ทำการเล็งดาบมาที่พระเอกในทันทีซึ่งหลิวเซียงก็จะเข้ามาเพื่อทำการช่วยพระเอกต่อสู้แต่พระเอกนั้นก็ได้ห้ามเอาไว้พร้อมกับได้ประกาศต่อไปอีกว่าเจ้าได้ทำการส่งคนระดับจักรพรรดิมาลอบสังหารข้าผู้นี้และมันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียนใจยิ่งนักซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าไอ้ตัวโกงคนนี้เนี่ยมันก็ไม่ทำการยอมรับและก็เลยได้บอกบ่ายเบี่ยงว่าให้พระเอกนั้นส่งมอบตรามาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นก็จะถือว่าเป็นการขัดคำสั่งของทางกองทัพ ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้บอกไปเลยนะครับ ว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าเนี่ยอยากที่จะได้มันนักแล้วก็ข้าก็จะส่งมอบมันไปให้กับพวกเจ้าก็ได้นะ แต่ข้าเนี่ยก็กลัวว่าพวกเจ้านั้นจะไม่กล้ารับมันเอาไว้มากกว่า ซึ่งเมื่อพวกตัวโกงมันนั้นก็ได้มาเห็นตราของพระเอก และพวกมันเนี่ยนะครับ ก็ถึงกับต้องอึ้งไปตามๆกัน และตานี้มันนะครับก็คือตราของแม่ทัพของกองทัพนั่นเอง และพวกมันก็จึงได้บอกพระเอกว่านี่มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าหน่ะเพิ่งเข้ามายังที่สำนักแห่งนี้ได้ไม่นาน แต่ทำไมเจ้าถึงได้มีตราที่เป็นตำแหน่งของแม่ทัพได้กันล่ะ และพวกมันเนี่ยก็ถึงกับเหงื่อตกกันเลยทีเดียว และมันก็ได้คิดในใจไปต่ออีก ว่าไอ้เจ้าหมอนี่ที่มีระดับพลังอยู่แค่ขั้นหยินหยางเนี่ยนะ และทำไมมันถึงได้มีตราของแม่ทัพได้กันล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ามันเนี่ยก็คงจะรู้แล้วสิว่าแผนการทั้งหมดในครั้งนี้ก็เป็นพวกเราเองนั่นแหละ ที่เป็นฝ่ายสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็เลยได้บอกไปว่าที่พวกเจ้าว่ามาทั้งหมดนี้น่ะนะ มันก็เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ และพวกเจ้านั้นก็เป็นแค่คนที่ต้องการทำการเรียกร้องความสนใจไปจากเหล่าผู้คนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวก็เท่านั้น และมันก็ช่างเป็นการกระทำที่น่าละอายใจยิ่งนักเป็นอย่างมาก และอย่างไรก็ดีข้าในฐานะแม่ทัพของกลุ่มหมาป่าพิชิตข้าก็ขอทำการประกาศไว้ณตรงนี้เลยว่าการกระทำของพวกเจ้านั้นก็เกือบที่จะทำให้กลุ่มหมาป่าพิชิตเนี่ยก็เกือบที่จะต้องถูกยุบขึ้นมาจริงๆ ซึ่งจากนั้นนะครับเหล่าผู้คนพวกเขาก็ได้บอกว่าพวกกลุ่มหมาป่าพิชิตนั้น พวกเขานั้นก็เป็นกลุ่มทหารที่ถูกเล่าขานต่อๆกันว่าพวกเขาแต่ทำการยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพของเหล่าปีศาจแต่อย่างกล้าหาญมากๆ จนทำให้พวกปีศาจนั้นมันก็ถึงกับต้องล่าถอยกลับไป และพวกเขานั้นก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษของเผ่ามนุษย์เลยก็ว่าได้ และจะต้องถูกยกย่องเป็นอย่างมาก และถ้าหากว่าพวกเขาจะต้องถูกยุบกลุ่มขึ้นมา และพวกเราเนี่ยจะต้องแยกกันอย่างแน่นอน และนี่นะครับผมมันก็จึงทำให้เหล่าผู้คนในสำนักนั้นก็เริ่มที่จะเกลียดชังหลานจักรพรรดิทั้งหมดห้าคนนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าพวกมันเนี่ยนะครับก็คาดไม่ถึงว่าพระเอกของเรานั้นก็จะเป็นคนในระดับแม่ทัพ และนั่นมันก็จึงได้ทำให้แผนของพวกมันนั้นก็ถึงกับต้องล่มไปนั่นเอง ซึ่งจากนั้นเหล่าผู้คนนะครับก็เริ่มที่จะมองพระเอกใหม่ และพวกเขานั้นก็ต่างพูดกันไปอีกว่าการประลองเทียนกงนั้นก็เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับการที่พระเอกนั้นก็ได้เป็นแม่ทัพจริงๆ และพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และพวกเราเนี่ยก็ผิดไปแล้วที่เคยมองเขาผิดไป ซึ่งกูเมืองนั้นก็จึงได้บอกไปอีกว่าพวกเจ้าเห็นหรือยังว่าใครกันแน่ล่ะที่เป็นวีรบุรุษแบบตัวจริงเสียงจริงและอาจารย์ของข้าเนี่ยเขานั้นก็ไม่ใช่พวกซื่อบื้อแบบพวกเจ้าหรอกซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้บอกไปต่ออีกว่าที่ผิดพลาดนะมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องคำสั่งของทางกองทัพหรอกแต่เป็นตัวพวกเจ้าต่างหากและทีนี้พวกเจ้าจะยังอยากได้ตรากองทัพของข้าผู้นี้อยู่อีกหรือเปล่าล่ะซึ่งพวกตัวโกงเนี่ยนะครับพวกมันนั้นก็ต่างพากันอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งและก็ได้คิดในใจไปอีกว่าถ้าหากว่าเราทำการยึดตรานั่นกลับไปให้กองทัพแล้วล่ะก็และกลุ่มหมาป่าพิชิตนั้นก็จะต้องถูกยุบทิ้งไปอย่างแน่นอนและมีหวังว่าพวกเราก็จะได้โดนกลนด่าจนต้องเละเป็นโจ๊กและเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากแน่นอนและทันใดนั่นเองมานะครับผมก็ได้มีคนปรากฏตัวขึ้นมาอีกซึ่งจักรพรรดิน้ำแข็งนางก็ได้โผล่มายังที่นี่พร้อมกับได้บอกไปอีกเลยว่าดูซิว่าพวกเจ้าทุกคนได้ทำอะไรลงไปกันเนี่ยและถึงแม้ว่าพวกมันก็รู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าพวกมันนั้นก็เป็นฝ่ายที่ผิดเต็มๆแต่ด้วยความที่ว่าพวกมันนั้นก็เป็นหลานของเหล่าจักรพรรดิทั้งหลายพวกมันเนี่ยก็จึงได้ไม่เกรงกลัวต่อกฎของสำนักแห่งนี้เลยและมันก็ได้ทำการขอโทษไปแบบชิวๆเลยนั่นเองและท่านอาจารย์ของหลิวเซียงนางจึงพูดขึ้นมานะครับว่าโทษฐานที่พระเอกของเรานั้นได้มาก่อเรื่องในวันนี้และพระเอกเขานั้นก็จะต้องถูกปลดจากการเป็นแม่ทัพไปเลยซึ่งพวกตัวโกงพวกมันนั้นก็ถึงกับต้องหัวเราะเยาะพระเอกออกมาและก็ได้คิดในใจไปนะครับว่าสมน้ำหน้าแล้วไอ้เจ้าซูชิงหยุนเป็นยังไงบ้างล่ะแต่จักรพรรดิน้ำแข็งนางก็กลับได้พูดต่อไปอีกว่าแต่นางเนี่ยก็จะทำการแต่งตั้งให้พระเอกเป็นปรมาจารย์ประจำกองทัพแทนไปนั่นเองนะครับซึ่งมันนั้นก็เป็นตำแหน่งที่มีระดับสูงเทียบเท่ากับจักรพรรดิน้ำแข็งเลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนนั้นก็ต่างพากันอึ้งปากค้างไปตามๆกันและพวกพระเอกพวกเขานั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากและอาจารย์ของหลิวเซียงนางนะครับผมก็จึงได้บอกต่อว่าข้าเนี่ยก็มีอายุมาเป็นหมื่นๆปีแล้วละและข้านั้นก็ขอบอกตรงนี้เลยว่าเจ้านั้นก็เป็นคนที่คู่ควรแล้วซึ่งพวกตัวโกงนั้นมันก็ต่างพากันคิดในใจไปว่านอกจากพวกเราจะไม่สามารถฆ่ามันได้แล้วแต่มันยังได้รับแต่งตั้งตัวจักรพรรดิน้ำแข็งอีกแล้ววันนี้มันก็เป็นวันอะไรกันแน่เนี่ยช่างเป็นวันที่ไม่ดีเป็นอย่างมากซะจริงซึ่งพระเอกนั้นก็ได้คิดว่าแทนที่ข้าจะมาคิดเรื่องไอ้เจ้าพวกนี้ทั้งห้าคนข้าควรเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องราชินีแมลงและเมืองใต้ดินมากกว่าและถ้าหากว่าวันหนึ่งเผ่ามนุษย์เนี่ยได้ถูกทำลายล้างขึ้นมาจริงและโลกใต้ดินนั้นมันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยที่ต่อไปของมนุษย์แน่และพระเอกนั้นก็เลยได้ทำการปฏิเสธตำแหน่งนี้ไปเพราะตัวของพระเอกนั้นก็มีความคิดที่ว่าเขานั้นก็คงจะไม่มีเวลาที่จะมาดูแลสำนักอย่างแน่นอนเพราะต้องจัดการเรื่องต่างๆอีกเยอะแยะมากมายและพระเอกนั้นก็จึงได้ขอมอบตำแหน่งนี้ไปให้กับหลิวเซียงและจากนั้นจักรพรรดิน้ำแข็ง นางก็จึงได้ถามไปอีกว่านี่เจ้าก็แน่ใจแล้วอย่างนั้นหรอและเจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าตำแหน่งที่ข้าได้มอบให้ไปมันนั้นก็เป็นตำแหน่งที่มีค่ามากมายขนาดไหนซึ่งพระเอกเขาก็ตอบว่าแน่ใจและจากนั้นเมื่อจักรพรรดิน้ำแข็งนางก็ได้จากไปและพวกตัวโกงเนี่ยมันก็ได้บอกต่ออีกว่าข้าฝากไว้ก่อนเถอะและสักวันหนึ่งพวกเราจะได้เห็นดีกันอย่างแน่นอนซึ่งพระเอกก็บอกว่าย่อมได้และพวกเจ้าเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะมันก็ย่อมได้เสมอเลยและจากนั้นนะครับก่อนที่พระเอกจะขอตัวแยกย้ายกันไปและเขานั้นก็จึงได้บอกว่าต่อจากนี้ไปนะหลิวเซียงเจ้านั้นก็จะได้กลายมาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ของสำนักแห่งนี้แล้วและมันก็แน่นอนว่ามันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ข้าก็เชื่อใจเจ้านะและข้าก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนและเมื่อยามใดที่เจ้านั้นต้องการข้าก็ขอแค่บอกมาได้เลยและข้าก็จะรีบมาหาและจากนั้นฉากต่อมาหลิวเซียงนะครับก็กำลังทำการฝากให้กูเหมิงได้ดูแลเรื่องทั้งหมดให้แทนในขณะที่นางได้เข้าไปฝึกวิชาอยู่และหลิวเซียงนางก็ได้บอกไปต่ออีกว่าหลังจากที่ศึกสงครามกับพวกเก้าวังเยือกแข็งมันก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วและพลังปราณเย็นและพลังหัวใจเยือกแข็งในร่างกายของข้าผู้นี้เนี่ยมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาสูงขึ้นจนไปถึงขั้นระดับที่เก้าได้สำเร็จแล้วและเพื่อที่จะเอาชนะพวกหลานจักรพรรดิทั้งห้าคนนั้นได้และช่วยเหลือท่านพี่สู้ข้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้นและหลิวเซียงนั้นก็ได้ทำการและเบิดสุดยอดพลังทั้งหมดออกมานั่นเองซึ่งมันก็ทำให้ห้องนี้ก็ถึงกับต้องถูกแช่แข็งเลยทีเดียวซึ่งพวกกูเหมิงและลูกศิษย์ของพระเอกที่ได้ยืนดูอยู่ด้านนอกพวกเขานั้นก็ถึงกับต้องยืนงงและพวกเขาทั้งสี่ก็เลยต้องรีบวิ่งหนีตายจากพลังของหลิวเซียงไปนั่นเองแต่ขาของกูเหมิงมันเนี่ยนะครับผมก็ดันติดแล้วก็ขยับไม่ได้เพราะว่าก็ได้โดนแช่แข็งอยู่และกูเหมิงเขาก็เลยได้ใช้พลังในระดับจักรพรรดิเพื่อพังน้ำแข็งนี้มาและจากนั้นพวกทีมพระเอกพวกเขานั้นก็ได้ต่างพากันชื่นชมว่าพลังของหลิวเซียงเนี่ยนางก็เป็นคนที่สุดยอดเป็นอย่างมากและอาจารย์หลิวเซียงนางเองเนี่ยนะครับก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลนี้ด้วย และนางเนี่ยก็จึงได้บอกต่อว่าหลิวเซียงเจ้านั้นก็เป็นคนที่มาได้ไกลมากจนมาถึงขั้นนี้ได้แต่พลังปราณเย็นในร่างกายของเจ้าเนี่ยมันนั้นก็จะค่อยๆขจัดอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าไปทีละน้อยน่ะนะและภายในอนาคตเนี่ยข้าเองก็ไม่แน่ใจว่าซูชิงหยุนคนนั้นจะยังรักเจ้าอยู่หรือไม่เมื่อเจ้านั้นต้องกลายเป็นคนที่ไร้ซึ่งอารมณ์และไร้ซึ่งความรู้สึกและไอ้เจ้าพวกหลานของจักรพรรดิทั้งห้าคนเนี่ยพวกเขานั้นก็มีความต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้าด้วยซึ่งข้าเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่พอใจมากที่สุดและหลิวเซียงเอ๋ยเมื่อวันใดก็ตามที่เจ้านั้นนะก็จะได้กลายมาเป็นคนในระดับมหาจักรพรรดิแล้วข้าเองก็หวังนะว่าเจ้านั้นก็จะสามารถก้าวข้ามข้าผู้นี้ไปได้และจากนั้นเมื่อการฝึกวิชา ของเจ้าเนี่ยมันก็ได้เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วและเมื่อนั้นเจ้าก็จะสามารถกลับมามีความรู้สึกได้อีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าวันนั้นซูเชียงหยุนจะยังสามารถอดทนรอเจ้าได้นะนะและจากนั้นนะครับฉากต่อมาหลิวเซียงนางก็ทำการฝึกวิชาต่อไปเรื่อยๆซึ่งมันก็ทำให้หลิวเซียงนางก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดแต่นางก็ต้องยอมทำทุกทางเพื่อช่วยพระเอก